จ้ะ
อืม
พ่อจะให้พ่อต้องเงินนั่นเอาไปจักลูกดีเนาะสิจ้างเนาะจ้างจักลูกเนาะอืม
อืม
ให้พ่อต้องเงินไปสี่ลูกอะสี่ลูกเด้อ
อืม
สี่ลูก
ให้ลูกแก้วสี่ลูก
เลี้ยง
ให้เลี้ยงปลาบ่ปู่
ไปเลี้ยงปลา
อืม
ให้สี่ลูกเด้อลูกแก้วนะปลาตัวนึงเนาะเลี้ยงปลาตัวนึงพอจ้างใส่ใส่อ่างนะลูกเด้อ
อืม
ใส่อ่างอ่างปลาต้องหั่นต้องหาของม่วงให้มันกินเด้อลูก
โอ้ยมันกินทีละจักหน่วยแล้วพ่อ
กินมื้อละหน่วยก็พอละ
อืม
มันกินมื้อละหน่วยมันมีเท่าไหร่มันกินเด้ปลาตัวนี้พอแล้วก็กินเด้
อืม อืมคือให้ปริศนาจั่งซี้เนาะพ่อจั่งใดสิตีถูก
ใส่ ให้มันอยู่น้ำอ่างน้ำ
อืม
อ่างสี่เหลี่ยมปลาตัวหนึ่ง
อืม
ปลาตัวเงิน
อืม
ปลาตัวหนึ่งหมูม่วงตัวละลูก
อืมอืมตีบ่ถูกแล้วให้ปริศนาจั่งซี้พ่อเอ้ย
ม่วง ปลาตัวหนึ่งม่วงหน่วยหนึ่ง
มันสิเป็นหยังล่ะพ่อบัดนี้
ก็อ่างสี่เหลี่ยมนี่เด้พอตัวเงิน
อืม
พอตัวเงินคือปึกเถอะ
ปึกกันแล้วพ่อตีบ่ถูกเด้นี่แต่ก่อนคือบ่ปริศนาพ่อแต่ก่อนคือบ่เป็นตัวโลดบัดนี้คือเป็นปริศนาจั่งซี้แล้วพ่อ
ปลามันเป็นหยังพอตัวเงิน
เอ้อปลาหยังล่ะพ่อปลาข่อรึปลาดุกเอาแต่ปลาซื่อๆติ
ปลาซื่อ
อืม
ปลามีเกล็ดเด้
เนี่ยปลาบัดนี้มันเจ็ดอีกบัดนี้
ปลาตัวนี้มันมีเกล็ดมีเกล็ด
อืม
ปลาเขาเอิ้นปลาช่อน
อืมมันเป็นปลาช่อนอืมเจ็ดหยังล่ะพ่อ
ปลามันเป็นหยังพอตัวเงิน
อืมเป็นหยังแล้วปลาก็คือปลานั่นแหล้วเนาะ
พ่อต้องเงินนี่ปึกอีหลีเนาะ
อืม
พ่อหันพ่อให้เก้าศูนย์มันเป็นหยังจังบ่เอาโตเก้าหนึ่งจัง พ่อเอาให้จนว่าจังบ่เอาฮะ
โอ้ก็นั่นแล้วมันปริศนาเด้พ่อก็บอกว่าเป็นตัวบ่ล้นตัว
พ่อให้เป็นโตไปแต่ได้ลูกพ่อห้องบอกกันพ่อเป็นพระ
อืม
พ่อให้ทุกเงินพ่อถือไม้ตีของพ่อก็ยังเห็นเห็นอยู่
อืม
ยังจะบ่เอาให้ได้
อ๋อนั่นแล้วมันบังเด้พ่อเอ้ย
พ่อให้จน
อย่าบังอย่าปิดได้ไหมพ่อ
จังไดจังบ่เอาให้ได้ลูก พ่อให้นางหน่อยบ่ฮู้นางหน่อยพ่อก็ต้องมาหานางเฮียงมาหานางเฮียงให้พ่อต้องเงิน
อืม
พ่อต้องเงินจังปึกแท้ ปึกคักปึกแน่พ่อเป็นคนให้แท้ๆจังบ่เอาให้ได้
อืม มันเป็นหยังล่ะพ่อ บอกเป็นตัวโลดอย่าสิบอกบังเถาะ
อืม มันคือศูนย์เนาะ
อืมเขียนลงไปถ้ามันบ่ถูกก็ เอฟ ซี เขาก็สิเสียเงินเด้พ่อเอ้ยเขาท่าพ่ออยู่เด้
พ่อให้เขาเงินแต่ได้
อืม
พ่อให้ไปแต่ได้ พ่อให้เขาเงินพ่อต้องเงินไปแต่ได้
ให้ตัวใดล่ะ ให้ปลามาเลี้ยงให้ปลามันก็ ให้ปลาค่อมาเลี้ยง ตัวใดล่ะพ่อบอกโลดพ่อเอ้ย
ลูกแก้วให้ไปสี่ลูก ไปล้างปล่อยน้ำอ่าง ให้ล้างใส่น้ำอ่าง ให้พอต้องเงินจ้างพอต้องเงินสี่ลูก เลี้ยงปลา
อืม ลูกแก้วสี่ลูก
ให้ลูกแก้วสี่ลูกให้ปลาตัวหนึ่ง
อืม
อ่างมันเป็นหยังพอต้องเงิน
อ่างมันสี่เหลี่ยมเฮือดกลมๆล่ะพ่อ
มันก็เป็นตัวพอต้องเงิน
มันเป็นกลมๆติ
แม่นปกติมันสี่เด้มันก็นึกมันกลมๆ
อืม
มันจังกลม ปกติเป็นสี่เหลี่ยมพอต้องเงิน อ่างมันเป็นอ่างกลมๆเด้
อ่างกลมๆติ
แม่นอ่างกลมๆไม่ได้สี่เหลี่ยมเป็นอ่างกลมๆ
อืม อืม
อืม เพราะว่าอืมมีเจ็ด
อืม
ก็ต้องเงิน
นี่แหละพ่อ
แปด ศูนย์สี่นะพ่อ
เนี่ยบอกแต่ที่แรกก็บ่บอกเว้ยเขียนแล้วค่อยมาบอกอีก
แปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า เอาแปดศูนย์ห้าไปพอตรงนั้น
เนี่ย อืม
แปดศูนย์ห้า
อืม แม่นแท้ๆเด้อพ่อเด้อ
พ่อให้ไปให้พ่อตรงเงินไปหนึ่ง หนึ่งสองเก่าได้ไหม พ่อให้ไปได้เด้อหนึ่งหนึ่งสองเก่าเด้อพ่อตรงเงิน
เนี่ยคือสิเว้าหลายตัวเด้อพ่อ
พ่อให้ตรงเงินพ่อให้ตรงเงินไปก่อนแล้วเด้ ให้พ่อตรงเงินไปหนึ่งสองเก่าเด้
อืม
พ่อให้ไปแล้วได้ลูก
อืมหันไปแล้วคือสิบอกตัวอื่นล่ะพ่อบัดนี้
ตัวนี้เป็นของพ่อให้ ให้ไปเลี้ยงปลา ให้ลูกแก้วสี่ลูก
อืม
ปลาตัวหนึ่ง
อืม
พ่อให้เป็นของขวัญ เลี้ยงปลาให้พ่อ
อืม โอ้คือสิเป็นหลายอันนี่คือสิเขียนหลายตัวอยู่เนาะ
พ่อกินแล้วข้าวอิ่มแล้ว
คือสิหลายตัวอยู่เนาะพ่อเนาะ
นั่นละมันปึก ปึกให้ว่าเอา ให้เก้าศูนย์ให้เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์ พ่อก็บอก จังว่าเอาแน่ พ่อก็ถือไม้อยู่อันนึงยังบ่เอาแน่
อืมเอางวดนี้เพราะงวดที่ผ่านมาน่ะมันผ่านไปแล้ว
มันปึกแท้
ว่ามามันก็บ่ถูกหรอก
ที่หลังบอกยำไปแน่
ต้องเอางวดนี้แหม
วงกลมตัว แปดห้าศูนย์น่ะ ตัดหน้าตัดหลัง แปดห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้าตัดไปตัดมา
หลายตัวหลายมันบ่นั่นให้พอเลขมันออกแค่ตัวเดียวเด้
มันปึกมันจั่งซั้นล่ะตัวใดมันสมองบ่ดีก็ให้มันปึกหั้น บอกมันบ่จำ ปึก ให้ตัวหนึ่งก็บ่ขึ้นตัวหนึ่ง ขึ้นเอาลง
ไม่
ปึก
คนซื้อเนาะ เดี๋ยวคนซื้อบ่
ซื่อหลายมันมีมันมีกินจักหน่อยสิบ่มีกินซื่อ
อืม บอกไปได้กับตัวนั้นแหละเนาะ
ทีหลังปึกหลาย ตาสว่างเด้ลูก ตาสว่างจั่งสิมี ม่วงกินลูก แม่ขาดม่วง
ก็ได้ลุกขึ้นมาได้ทำคลิปของปู่กว้างเนาะ ปู่กว้างเน้น งวดนี้เม็ดเดียวแปดศูนย์ห้าครับพี่ซีครับผม
ปึก
งานบรพอตัวนี้ เอา
แม่นก็แม่นเท่านั้นตัวลูก
เอาเก่งๆนะพอเด้อ
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้าคักเนาะพอเนาะ อ่า เอฟ ซี ครับผมปู่กว้างมาโดดกลางดึกนะครับผมลุกขึ้นมาทำคลิปไว้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ผู้ใดรอเลขปู่กว้างครับ เอฟ ซี ผมตัดสองตัวเด้อครับเด้อ แปดศูนย์ ศูนย์ห้าแปดห้าครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ คำว่าเศรษฐีต้องเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ